สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเอ่อคุยกันเรื่องคำว่าสมณะนะครับ มาเจาะลึกกันจากจูฬอัสสปุรสูตร ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยแก่นแท้ของการเป็นสมณะตามคำสอนของพระพุทธเจ้าคืออะไรกันแน่
สวัสดีค่ะ ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากนะคะ เพราะว่าพระพุทธเจ้าท่านเอ่อชี้ประเด็นนี้กับพระภิกษุโดยตรงเลยค่ะว่า การที่เราถูกเรียกว่าเป็นสมณะเนี่ยหรือการปฏิบัติแบบสมณะ มันต้องวัดกันที่ตรงไหน
ครับ
เพื่อให้การบวชมันมีความหมายจริง ๆ ไม่ใช่เอ่อศูนย์เปล่านะคะ
โอ้โห เปิดมาก็น่าคิดตามเลยนะครับ เพราะเหมือนท่านเริ่มด้วยการบอกว่าไอ้สิ่งที่เราเห็นเห็นกันภายนอกเนี่ย อย่างการครองผ้ากาสาวพัสตร์หรือบางทีการเปลือยกาย หรือการใช้ชีวิตแบบสมถะมากๆ
ใช่ค่ะ
การอยู่โคนไม้ หรือลักษณะภายนอกอื่น ๆ แบบว่าการมุ่นผมอะไรพวกนี้
ใช่ค่ะ
เอ่อจริง ๆ แล้วมันยังไม่ใช่ตัวตัดสินซะทีเดียวว่าคนนั้นเป็นสมณะจริงหรือเปล่า
ถูกต้องเลยค่ะ อันนั้นท่านมองว่าเป็นแค่เปลือกนอกเท่านั้นเอง แต่ประเด็นสำคัญจริง ๆ ที่ท่านเน้นย้ำคือเอ่อต่อให้มีรูปแบบภายนอกแบบนั้นเป๊ะๆเลยนะคะ แต่ถ้าข้างในใจนะคะ ยังเต็มไปด้วยสิ่งที่ท่านเรียกว่ามลทิน
มลทิน
ใช่ค่ะ หรือก็คือกิเลสนั่นเอง เช่นแบบว่ายังมีความอยากได้ของคนอื่นอยู่ อภิชฌา หรือว่ายังคิดร้ายคิดพยาบาทคนอื่น
อือฮึ
ยังมีความโกรธ ความผูกโกรธ หรือแม้กระทั่งความเห็นผิดๆที่เรียกว่ามิจฉาทิฏฐินะคะ ถ้ามันยังมีสิ่งเหล่านี้อยู่ในใจ ก็ยังถือว่าห่างไกลนะคะ ห่างไกลจากความเป็นสมณะที่แท้จริงมากๆ
ครับ
เพราะกิเลสพวกนี้แหละค่ะที่ท่านบอกว่ามันจะนำไปสู่ทางที่ไม่ดีหรือที่เรียกว่าอบาย
ฟังดูแล้วเหมือนกับว่าเอ่อภายนอกจะดูดีแค่ไหน ก็ไม่มีความหมายเท่าไหร่ ถ้าข้างในใจยังเอ่อยังไม่สะอาด ว่างั้นเถอะนะครับ
ใช่ค่ะ ประมาณนั้นเลยค่ะ
คมคายมากครับ แล้วทีนี้แก่นแท้ๆเลยเหรอครับ ที่ทำให้เป็นสมณะจริง ๆ ตามที่ท่านสอนคืออะไรครับไอการชำระล้างใจที่ว่าเนี่ยมันคือยังไงครับ
หัวใจสำคัญเลยนะคะ คือการละค่ะ หรือการสลัดทิ้งกิเลสพวกนั้นออกไปให้หมดเลย
ละทิ้งไปเลย
ใช่ค่ะ พอเราแบบว่าสามารถละวางหรือชำระล้างสิ่งที่เป็นมลพินทางใจเหล่านี้ออกไปได้แล้วเนี่ย จิตมันก็จะเริ่มใสเริ่มบริสุทธิ์ขึ้นมาค่ะ
อ๋อครับ
แล้วพอเราเห็นความบริสุทธิ์ในใจตัวเองใช่ไหมคะ มันก็จะเกิดความรู้สึกเอ่อปลื้มใจ อิ่มใจที่เรียกว่าปราโมทย์ปิตินะคะ
ครับผม
ซึ่งความรู้สึกดีๆ เหล่านี้มันก็จะส่งผลให้ร่างกายเราสงบลงด้วย แล้วก็จะเกิดความสุขที่แท้จริงขึ้นมา พอใจมีความสุข มีความสงบแล้วเนี่ย มันก็ตั้งมั่นได้ง่ายขึ้น เป็นสมาธิได้ง่ายขึ้นค่ะ
อืม เข้าใจครับ
แล้วพอมันตั้งมั่นดีแล้วนะคะ จิตที่ตั้งมั่นเนี่ยแหละคือฐานสำคัญเลยที่จะใช้พัฒนาคุณธรรมที่สูงขึ้นไปอีกขั้น ก็คือ พรหมวิหารสี่ที่เราคุ้นเคยกันดี
เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา ใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ ก็คือการแผ่ความรู้สึกดีๆ ทั้ง สี่ อย่างนี้ คือความปรารถนาดี ความสงสารอยากช่วย ความยินดีเมื่อคนอื่นได้ดี แล้วก็การวางใจเป็นกลาง แผ่ออกไปให้กว้างเลยค่ะ สู่สรรพสัตว์ทั้งหมด แบบไม่มีประมาณ ไม่มีเวรไม่มีภัยต่อกัน
ครับ
ท่านเปรียบเทียบไว้สวยงามมากนะคะ เหมือนกับสระน้ำที่ใสสะอาด ที่ใครเดินทางมาเหนื่อยๆก็มาดื่มกินมาอาบให้เย็นสบายได้
อ่าฮะ
ธรรมวินัยที่ท่านสอนไว้ก็เหมือนกันค่ะ ไม่ว่าใครจะมาจากวรรณะไหน จะเป็นกษัตริย์ พราหมณ์แพทย์ศูทรหรือสกุลอื่นๆ พอเข้ามาปฏิบัติในธรรมวินัยแล้วเนี่ย ก็คือมาละกิเลส มาพัฒนาจิตใจตามนี้ ก็จะพบความสงบร่มเย็นภายในได้เหมือนกันหมดเลยค่ะ
เป็นเหมือนโอเอซิสทางใจสำหรับทุกคน
ประมาณนั้นเลยค่ะ แล้วเป้าหมายสูงสุดจริง ๆ ของการปฏิบัติตามแนวทางนี้นะคะ ก็คือการบรรลุถึงความหลุดพ้นโดยสมบูรณ์ หรือที่เรียกว่าวิมุตตินั่นเองค่ะ
วิมุตติ
ใช่ค่ะ ทั้งทางจิตใจ เจโตวิมุตติ แล้วก็ทางปัญญา ปัญญาวิมุตติ ซึ่งหมายถึงการกำจัดกิเลสที่มันฝังลึกอยู่ในใจ เรียกว่าอาสวะ ให้มันหมดสิ้นไปได้ในปัจจุบันชาตินี้เลย
โอ้โห
นั่นแหละค่ะ คือความเป็นสมณะที่แท้จริงอย่างสมบูรณ์แบบที่สุด ตามความหมายนี้
พอฟังแบบนี้แล้วเอ่อเห็นภาพชัดเจนขึ้นมากเลยครับว่า สุดท้ายแล้วหัวใจมันอยู่ที่การเปลี่ยนแปลงข้างในจริง ๆ เป็นเรื่องของการขัดเกลาจิตใจตัวเอง การละวางสิ่งที่ไม่ดี เพื่อให้ใจมันบริสุทธิ์มันสงบสุข
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่แค่เรื่องของการเปลี่ยนชุด หรือทำตามพิธีกรรมภายนอกเท่านั้น
ถูกต้องที่สุดเลยค่ะ แก่นแท้มันคือการชำระจิตให้สะอาด แล้วก็พัฒนาคุณธรรมความดีงามข้างใน ให้มันงอกเงยขึ้นมา การที่กิเลสอาสวะมันสิ้นไปต่างหาก คือเครื่องยืนยันความเป็นสมณะที่แท้จริงตามแนวทางของพุทธศาสนา
ครับ
ซึ่งนั่นก็คือหนทางสู่ความสงบ แล้วก็ปัญญาอย่างแท้จริงค่ะ
เป็นบทเรียนที่เอ่อผมว่ามันเหนือกาลเวลามากนะครับ เรื่องของเนื้อแท้กับเปลือกนอกเนี่ย
จริงค่ะ
ก่อนจะจากกันวันนี้ผมมีคำถามทิ้งท้ายให้เราได้ลองไปคิดกันต่อนะครับไอ้หลักการที่ว่าคุณค่าที่แท้จริง มันอยู่ที่คุณภาพข้างในไม่ใช่แค่ภาพลักษณ์ภายนอกที่เราคุยกันมาเนี่ย เราจะลองเอาไปปรับใช้กับการมอง หรือการให้คุณค่ากับบทบาทหน้าที่ต่างๆ หรือแม้แต่ผู้คนรอบตัวเราในชีวิตประจำวันของเราได้ยังไงบ้างนะครับ